เมื่อเรามองออกไป ในมุมที่ห่างไกลที่สุดของจักรวาลของเรานั้น เราเองก็จะพบกับดาวเคราะห์และดวงดาวรูปทรงกลมที่ลายล้อมอยู่มากมาย ทั้งนี้แรงโน้มถ่วงนั้นมักจะสร้างรูปร่างทุกอย่างในอวกาศและทำให้มวลของดาวเคราะห์กลายเป็นทรงกลม และสิ่งนี้มีอยู่เฉพาะในจักรวาลของเราเท่านั้น และตามทฤษฎีจักรวาลคู่ขนาน มีการกล่าวถึงจักรวาลอื่นๆอีกมากมายซึ่งไม่รู้จักและพวกมันก็กำลังทำงานควบคู่ไปพร้อมกับโลก และตามกฎฟิสิกส์มันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งอาจหมายความถึงรูปร่างของดาวเคราะห์อาจแตกต่างด้วยเช่นกัน บางทีดาวเคราะห์เหล่านั้นอาจเป็นทรงลูกบาศก์รูปทรงกรวยหรือทรงกระบอก และแม้แต่รูปทรงโดนัทหรือรูปร่างอะไรก็ได้ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมีโลกอีกใบอยู่ในจักรวาลคู่ขนาน แต่อาจมีรูปร่างที่ไม่ใช่ทรงกลม แล้วเหล่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ในนั้นจะดำรงชีวิตอยู่แบบไหนกัน ขอต้อนรับเข้าสู่ Next ในวันนี้เราจะพาคุณไปดูสมมุติฐานเกี่ยวกับรูปร่างของโลกคู่ขนานที่อาจมีอยู่จริงในจักรวาลของเรา นับตั้งแต่เมื่อหลายพันปีก่อน มนุษย์ในยุคโบราณเคยมีความเชื่อกันว่าโลกมีลักษณะแบนราบ ก่อนมาถึงสมัยกรีกโบราณที่มีนักปราชญ์ทยอยออกมาพิสูจน์ว่าโลกใบนี้มีรูปร่างเป็นทรงกลม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออริสโตเติลที่ได้นำเสนอแนวคิดที่ว่าโลกน่าจะมีรูปร่างเป็นทรงกลม ทั้งนี้โดยอาศัยการสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของหมู่ดาวในรอบปี และยังมีเอราทอสเทนีสผู้ที่ต่อมาได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งภูมิศาสตร์ ก็ได้พิสูจน์ว่าโลกกลม ซึ่งใช้วิธีการวัดเส้นรอบวงของโลกโดยการคำนวณจากองศาของแสงอาทิตย์ที่ทำให้เกิดเงา และจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าก็ทำให้มนุษย์สามารถบินออกไปมองเส้นโค้งของโลกในอวกาศได้ด้วยตาของตัวเอง และภาพของโลกใบนี้ที่ถูกสื่อสารออกมาก็เป็นทรงกลมเสมอมาแต่ก็ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะเชื่อแบบนั้น หากโลกกลายเป็นทรงลูกบาศก์ บางทีมนุษย์อย่างเราจะไม่กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่น่ากลัวหรือสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจยาก แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังจะแตกต่างออกไปจากเดิม ก่อนอื่นเราจะมีน้ำหนักเบาลงเนื่องจากการกระจายตัวใหม่ของแรงโน้มถ่วง ซึ่งจะกระจายตัวและเลื่อนไปที่ศูนย์กลางของแต่ละด้านของลูกบาศก์ และเมื่อยิ่งใกล้ขอบมากเท่าไหร่ก็จะทำให้มีน้ำหนักลดลงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นตามการประมาณการของนักวิทยาศาสตร์ ประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณใจกลางจะมีน้ำหนักถึงร้อยละเก้าสิบของน้ำหนักทั้งหมดของเรา และเมื่อใกล้บริเวณขอบมนุษย์จะมีน้ำหนักเพียงร้อยละหกสิบเท่านั้น อีกทั้งการกำจัดน้ำหนักส่วนเกินและแรงโน้มถ่วงจะเปิดโอกาสและความท้าทายใหม่ๆให้กับเรา เนื่องจากโลกทั้งใบในลูกบาศก์จะกลายเป็นทางลาดที่ต่อเนื่องกัน ความจริงก็คือแรงโน้มถ่วงจะมุ่งตรงไปที่พื้นผิวในแนวตั้งฉากกับแกนกลางของแต่ละด้านเท่านั้น และในสถานที่อื่นๆแรงโน้มถ่วงจะทำมุมเอียง นั่นอาจหมายความว่าเมื่อเราเคลื่อนตัวออกจากจุดศูนย์กลางเราจะปีนภูเขาที่สูงชันได้อย่างง่ายดาย และเห็นได้ชัดว่ายิ่งใกล้ขอบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากเท่าไหร่ความเอนเอียงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แต่ภูมิประเทศทั้งหมดจะดูเหมือนแผ่นแบนๆและภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจจะเปิดขึ้นจากขอบของลูกบาศก์ ซึ่งแต่ละด้านจะดูเหมือนชามที่ล้อมรอบด้วยภูเขา อีกทั้งฟองน้ำขนาดใหญ่จะลอยขึ้นตรงกลาง เนื่องจากน้ำภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงจะเริ่มไหลเข้าสู่จุดศูนย์กลางในใจกลางมหาสมุทร และในที่สุดก็จะไหลไปยังจุดที่ลึกที่สุดอย่างน่าเหลือเชื่อ เพื่อความชัดเจนเมื่อเราแบ่งน้ำและบรรยากาศของโลกออกเป็นหกปริมาตรที่เท่ากัน จากนั้นวางน้ำและอากาศหนึ่งส่วนไว้บนด้านแบนของโลกลูกบาศก์ของเรา เราจะเห็นน้ำที่ลอยอยู่ตรงกลางของแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขอบโค้งมนเหมือนเลนขนาดยักษ์ และขนาดของมันอาจมีความยาวถึง สี่พัน กิโลเมตรนั่นคือเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองพันห้าร้อย ไมล์ และความลึกของใจกลางอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร หรือราว สองร้อย ไมล์อีกด้วย และบรรยากาศเหนือมหาสมุทรจะมีลักษณะเป็นฟองอากาศ ซึ่งจะทอดยาวออกไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือ หกสิบสอง ไมล์จากผิวน้ำ และเนื่องจากสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้ในชั้นบรรยากาศที่ต่ำกว่า สิบ กิโลเมตร หรือ หก ไมล์เท่านั้น ดังนั้นด้านล่างของบรรยากาศธรรมชาติจะโยนเราลงมา และมีเพียงวงกลมแผ่นดินที่เท่านั้นที่ช่วยชีวิตเราได้ โดยจะอยู่รอบมหาสมุทรที่มีความกว้าง สิบ กิโลเมตรนั่นเอง และนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าสิ่งนี้เพียงพอสำหรับมนุษยชาติทั้งหมด ถ้าหากเราเปลี่ยนพื้นที่อยู่อาศัยให้กลายเป็นเมืองใหญ่ที่มั่นคง ซึ่งนี่อาจหมายความว่าเราจะไม่มีไร่สวนไม่มีทุ่งหญ้า แม้กระทั่งป่าไม้หรือแม้แต่สวนสาธารณะก็จะหายไป ในเวลาเดียวกันผู้คนจะต้องถูกจำคุกเป็นเวลาหลายปี เพราะมันเป็นเรื่องยากมากที่มนุษย์จะก้าวข้ามออกไปนอกวงกลม และถ้าหากเราต้องการไปยังเขตทะเลทราย เราก็ไม่สามารถจะเดินไปที่นั่นได้โดยไม่มีชุดอวกาศ มันให้ความรู้สึกราวกับว่าเหมือนเรานั้นกำลังจะไปนอกโลกก็ว่าได้
thirty-two seconds into the flight.
นอกวงกลมแห่งชีวิตนั้นที่เต็มไปด้วยการขาดหายไปของก๊าซออกซิเจนและภูมิประเทศที่เป็นหินและเทือกเขาที่ซับซ้อนมันจะอยู่ทุกด้านของสี่เหลี่ยม ยิ่งไปกว่านั้นในทุกๆมุมจะมีความสูงที่มากกว่า สามพัน กิโลเมตร หรือประมาณ สองพัน ไมล์ นั่นคือความสูงที่สูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์เกือบ สี่ร้อย เท่า ดังนั้นการที่จะข้ามยอดเขาหินเหล่านี้มนุษย์เองอาจต้องใช้ยานอวกาศเพื่อเดินทางข้ามผ่านพวกมัน เนื่องจากการแยกตัวอย่างสมบูรณ์นี้ชีวิตบนด้านต่างๆของโลกจะพัฒนาอย่างอิสระจากกันโดยสิ้นเชิง และในโลกเล็กๆเหล่านี้อาจมีพืชพันธุ์และสัตว์ที่แปลกประหลาดนั้นค่อยๆเกิดขึ้น แน่นอนว่าผู้คนจากด้านต่างๆของลูกบาศก์จะไม่สามารถสื่อสารกันได้อย่างง่ายดายเหมือนในปัจจุบัน ทั้งนี้มันจะถูกขัดขวางโดยแรงโน้มถ่วงที่ไม่เสถียร ซึ่งเหล่ามนุษย์ทำได้เพียงติดต่อสื่อสารกันได้เฉพาะในแต่ละด้านของทรงลูกบาศก์เท่านั้น ถ้าหากมองผิวเผินอาจไม่เป็นอันตรายเพราะจะยังคงอยู่ที่มุมของลูกบาศก์ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากเหตุนี้ดาวเทียมในวงโคจรนั้นจะไม่สามารถบินเข้าใกล้ขอบได้เลยและอาจทำให้ดาวเทียมส่งข้อมูลที่คลาดเคลื่อนได้ และในกรณีที่โลกมีรูปร่างเหมือนโดนัท ชีวิตบนดาวเคราะห์กลมที่มีรูตรงกลางก็อาจไม่น่ากินและน่าอร่อยอย่างที่เราคิดไว้เพราะโลกโดนัทสามารถพรากที่อยู่อาศัยของผู้คนไปได้หมด เหตุผลก็คือแรงโน้มถ่วงในส่วนต่างๆจะแตกต่างกันมาก ยิ่งใกล้เส้นศูนย์สูตรมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นและบริเวณใกล้ขอบก็จะอ่อนแอลงเท่านั้น ตามที่นักวิทยาศาสตร์กล่าวไว้นั้นโดนัทจะสามารถรักษาเสถียรภาพของวงโคจรได้ แต่กลางวันและกลางคืนในโลกแบบนั้นจะเคลื่อนตัวสลับกันอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะกับส่วนในของดาวเคราะห์ซึ่งแต่ละช่วงเวลาของวันจะกินเวลาเพียงประมาณสามชั่วโมงเท่านั้น และโลกโดนัททั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็นเขตภูมิอากาศแคบๆจากอวกาศซึ่งดูเหมือนจะเป็นแถบลายทางเนื่องจากการสลับสับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วของป่าเขตร้อนที่ร้อนระอุและทุ่งทุนด้าที่หนาวเย็น การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศที่รุนแรงเช่นนี้จะทำให้เกิดความเร็วในการหมุนที่บ้าคลั่งซึ่งสูงกว่าโลกของเราถึงแปดเท่า จากกระแสลมนี้จะทะลุเข้าไปในรูตรงกลางของดาวเคราะห์และบิดตัวไปรอบๆตัวของมัน จากนั้นเมฆในโลกแห่งนี้จะสูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและดวงจันทร์จะสามารถโคจรผ่านวงโคจรที่แปลกประหลาดมากหลายรอบหรือแม้กระทั่งผ่านมันไป บางทีสิ่งนี้อาจทำให้ดาวเคราะห์นี้เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางรอบโลกก็ว่าได้ และถ้าหากโลกเป็นรูปร่างทรงกระบอกสิ่งมีชีวิตในนั้นจะเป็นอย่างไร กล่าวกันว่าแรงโน้มถ่วงบนโลกทรงกระบอกนี้จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากโดยการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงและเกิดดินถล่มอยู่บ่อยครั้ง และแม้ว่าโลกจะทนต่อภัยพิบัติดังกล่าวได้แต่เมื่อเวลาผ่านไป ดาวเคราะห์ก็อาจกลายเป็นดาวเคราะห์ทรงกลมแต่กว่าจะถึงจุดนั้นมันอาจทำลายพืชและสัตว์ทั้งหมดและแม้แต่มนุษย์เองก็ไม่รอด เป็นที่ชัดเจนว่ารูปร่างที่เหลือเชื่อทั้งหมดของโลกเป็นเพียงการสันนิษฐาน ในความเป็นจริงแล้วนั้นในอวกาศของเรามีรูปร่างเป็นวงรีแต่บางคนเชื่ออย่างจริงจังว่าเราอาศัยอยู่ในระนาบที่ม้วนเป็นทรงกรวย รวมทั้งการมีอยู่ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็ยังเป็นรูปทรงพีระมิดเช่นกัน และดวงตาของเรานั้นยังสามารถมองเห็นรูปร่างโค้งมนของวัตถุท้องฟ้าเหล่านี้ได้ และเรายังสามารถสังเกตได้อีกว่าในระหว่างการเกิดสุริยุปราคานั้นดวงจันทร์จะทอดเงาเป็นวงกลมลงบนโลกของเรา แต่อย่างไรก็ตามนักทฤษฎีสมคบคิดยังเชื่อว่าดวงอาทิตย์นั้นมีรูปทรงกรวย ทั้งนี้เนื่องจากดวงตาของมนุษย์และการสะท้อนภาพทำให้โลกบิดเบือนไป นอกจากนี้ตามความเชื่อของนักทฤษฎีสมคบคิดยังเชื่ออีกว่า ดาวเทียมที่ถ่ายภาพโลกจากอวกาศออกมาเป็นวงรีก็โกหกเช่นกัน และนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับโลกนั้นแบน ซึ่งชาวโลกแบนก็พยายามอย่างมากที่จะหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าโลกมีสันฐานเป็นแผ่นแบนราบ ท้ายที่สุดแล้วโลกของเราในปัจจุบันนั้นเป็นทรงกลม โดยมนุษย์รับรู้ว่าโลกกลมมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งในยุคนั้นชาวกรีกใช้ความรู้ทั้งทางดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ในการสรุปว่าโลกกลม และมาในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างมาก เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็สามารถใช้วิธีการและสูตรคำนวณต่างๆที่สามารถคำนวณได้ทั้งเส้นรอบโลกและเส้นผ่านศูนย์กลาง แรงโน้มถ่วงองศาการหมุนและการโคจรของโลก อีกทั้งยังสามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นได้ทั้งกลางวันและกลางคืน การเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลรวมถึงสุริยุปราคา ที่มากไปกว่านั้นมนุษย์สามารถส่งคนออกไปนอกโลกเพื่อเก็บภาพโลกทั้งใบมาให้มนุษยชาติได้รับชม อีกทั้งนาซามีรูปมหาศาลที่แสดงเส้นโค้งของโลก ไม่เพียงนาซาของสหรัฐแต่ประเทศมหาอำนาจอื่นๆที่มีการค้นคว้าเกี่ยวกับอวกาศต่างก็แสดงให้เห็นภาพทรงกลมของโลกเช่นกัน นอกจากนี้เรายังสามารถพิสูจน์ว่าโลกเรากลมได้ด้วยตาตนเองแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปนอกโลกเหมือนนักบินอวกาศก็ตาม โดยเมื่อมีการเกิดจันทรุปราคาเราจะเห็นเส้นโค้งที่พลาดผ่านดวงจันทร์ และเมื่อออกเดินทางข้ามทวีปด้วยเครื่องบินเราก็จะเห็นเส้นโค้งของโลก หรือแม้แต่การมองเรือที่ออกเดินทางไปในมหาสมุทรจนลับขอบฟ้าได้โดยไม่ได้ตกขอบโลก รูปร่างที่เหลือเชื่อทั้งหมดของโลกคู่ขนานที่ได้นำเสนอข้างต้นนี้อาจเป็นเพียงแค่การสันนิษฐาน แต่ถ้าทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีอยู่จริงแล้วมนุษย์อย่างเราจะมีอยู่ที่นั่นด้วยหรือไม่